สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะ ดูค่ะ FC ค่ะ ดูน้องกวางทองค่ะ หิวมากแล้วลูก กินหัวอาหาร น่าจะหิวมากค่ะ อร่อยไหมลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลย อร่อยเหรอคะ น้องกวางทอง น้องเสือทองเราว่าไง ไปไหนคะน้องเสือทอง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ